หวังจะเก็บ3แต้มแต่สุดท้ายแพ้ไป
ครับ
4-0-4 อ่ะ
โอ้โหโดนสุพรรณบุ
โดนสุพรรณบุรีถล่มไป
รีก็ ของเข้าอะครับ ยิงแหลกลานเลยยิง 4-0 ภูสวัสดิ์เลย
ใช่ นาทีที่17ครับทีมช้างศึกก็ได้ประตูแรกครับ
ครับ
พุทธินันท์วรรณศรีครับดูครับจังหวะอย่างนี้คลุกคลิกคลุกคลิก
ครับ
แล้วโอ้ย
โอ้โหประกบไม่อยู่นะครับ ประกบไม่อยู่ทั้งแบ็คทั้งกองกลางเลยนะ
ไม่น่าเข้าอะลูกนี้ ง่ายเกินไป
บอลเข้ามานี่โขกตัดเข้าไปเลยครับ
ง่ายเกินไปครับจากนั้นนาทีที่38ชารีเชปเปรีย ก็ทำประตูได้
ที่แกดีใจจนขาเจ็บนะฮะ
ใช่ดูคันทำประตูแกครับโอ้โหยิงไกลครับ
โอ้โห
เข้าไปเลยครับ 2-0
มาติดทีมชาติด้วยนะครับชาลีชอบปุยนะฮะ
ครับ
ถ้าอยู่ในทีมชาติยิงได้อย่างนี้หล่อเลยครับโอ้โหลูกนี้นี่25เกือบ30แล้วมั้งนะฮะ หลาได้นะฮะดูดินอกเขต หัวกะโหลก
นาทีที่48ครับเซอร์จิโอฟอนไดส์นะครับ
ครับ
ยิงลูกแบบโต้กับจังหวะเดียวครับโอ้โหแล้วฉกไปได้ประตูยังไงครับนี่โอ้โหประตูไม่ออกมาตัดบอลนะครับ
ปึ้ ง ปึ้งมาตัดไม่พ้นครับคุณหลี่หมิง
เรียบร้อยครับ
โดนจนได้ครับ
3-0 แล้วครับ จากนั้นนาทีที่ทดเวลาบาดเจ็บครับ
ทดเวลาสูญเสียครับลูกนี้ยิงแบบ ยิงไม่ดีครับเบอร์18แต่ว่ากลายเป็นดีไปครับลูกเป็นกุกขิกครับ
โรเบิร์ตกัลแลน
โดนซ้ำ นะ
นาทีที่ ทดเวลาบาดเจ็บ
93ยิงเข้าไป เปิบเข้าไปเปิบเข้าไป
ง่ายๆเลยนะฮะ โอเคเรียบร้อยไป
ยิงแหลกลานเลย
4-0
ปึ๊บโอ้โหง่ายเลยครับ จบเลย
แล้ว ต่อด้วย TOT กับ BEC ซึ่งก็อยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์
โอ้ ลูกนี้คู่นี้พลิกล็อกเลยนะ
ทำไมอ่ะ
TOT กับ BEC ไง ใช่ไหม เพราะ BEC น่าจะดีกว่า
ครับ
มังกรไฟเทโลเนี่ยนะฮะโดนก่อนเลยใช่ไหม
โดนไปก่อนครับคุณ นพพลผลอุดมครับ
นะฮะครึ่งแรก ปลายครึ่งแรกนะฮะ โดนเข้าไปก่อนเลย ฟึดเข้าไปเลย
ครับ
เทโลเป็นอย่างนี้ประจำเลย ผลงานนี้แบบ
มาเสียประตูที่2อีกครับโอ้โหลูกนี้
โอ้โหมาโล่งเลยครับ
ประกิจดีพร้อมครับ
ไม่มีใครเข้าประกบด้วยครับ ฮะ
2-0
โอ้โหแล้วไม่มีใครเข้าประกบ TOT นี่ เขาก็ โซนหนีตกชั้นเหมือนกันนะแต่ว่าอยู่สบายหน่อยนึงแต่ยังไงก็ต้องเล่นเพื่อ safety ไปก่อน ดูครับไม่มีใครไล่ประกบเลยครับวิ่งกันเอื่อยๆนะฮะ โอ้โหดู
อย่างไรก็ตามนาที81ครับจาตุพรพิมพ์คูณ
ฮะ
ตีไข่แตกครับกลับมาได้แต่เข้าตำรากว่าถั่วจะสุกหาก็ไม่
ไม่ทันครับ
ครับ
นะฮะแพ้ไป 2-1 เฉยเลยก็ถือว่าพลิกล็อกพอสมควรนะคู่นี้ พลิกล็อกเล็กๆเลยครับ พักบอลแล้วก็ จับทีนึงแล้วก็สอยเลยครับ
กราบ เรียบร้อยไป
ยิงเปลี่ยนทางเลยครับ
นะ มาคู่เอก
บอลก็ ครับ
ดูคู่เอกดีกว่า
คู่เอกได้เวลาเยอะหน่อยนึงครับสนุกหน่อย
มีการไล่ ออกด้วยแล้วก็เฉือนยิงจุดโทษด้วยมีหลายอย่าง
นี่สมชายซับเพิ่มครับ
ครับ
เฮียเตี้ย มาราโดน่าเมืองไทย
โอ้ลูกนี้เนี่ยมันฟาวไม่เดี๋ยวแม่ดูคุณสมชายจะเป็นลูกได้ประตู
ชนกันนะฮะ กรรมการไม่ได้ให้ฟาวล์แล้วก็เป็นประตูเลยครับลูกนี้เดี่ยวไปแล้วครับขวา โยนมาตรงกลางครับแปรเบาๆเกือบไม่เข้าเหมือนกัน เพราะว่าแปรไกลเหลือเกินจริงลูกนี้น่าแตะเข้ามาอีกสักทีหนึ่งนะฮะ
เดี๋ยวนี้มีภาพช้าไหมคุณสมชายนะ
น่าจะมีนะนี่ไงลูกนี้กระแทกกัน
โอ้จังหวะนั้นนะมันก็ไปชนกันนะครับ
ฮะ กรรมการไม่ว่าอะไรครับ ก็เลยเดี่ยวไปเรื่อยเลยครับ ดูครับแล้วส่ง มีเวลาเหลือเฟือครับจริงๆลูกนี้โอ้โหเล่นทางได้เลยมีพื้นที่พอสมควรเลยนะเกือบไม่เข้าเหมือนกันนะ
บอลกระเด้งเนี่ยนะบอลก็กระเด้งจังหวะส่งมานะครับ
ครับ แล้วเป็นลูกโทนเดียวฮะ นะอ๋อมีนี่ไหมมี
นี่ครับลูกจุดโทษครับก็คือสุรัตน์สุขะเนี่ยไปกระแทกวุฒิชัยทาทองครับ
เปิบมาลูกแบบบังบอลนะแล้วกระแทกล้มไปครับ
กระแทกด้านหลังครับ
ครับคือลูกนี้ให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้นะฮะ คือกระแทกก็ถือไม่ได้เตะตัดขาอะไรนะฮะดูให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้นะฮะ แต่กรรมการให้ครับ นะ
คุณซินวาครีตันครับ
ยิงครับ
โอ้โห
ยิงแบบเสียของครับอุตส่าห์อย่างนี้แล้วเนี่ยโอ้โหไม่ได้ประตูครับ
กะยิง
กรรมการเป่าอย่างนี้แล้วไม่ได้ประตูอีกที่เสียฟอร์มมากเลยนะ คือลูกโทษเมื่อกี้ดูนะคุณหลี่หมิงนะ
ครับ
ให้ก็ได้ไม่ให้ก็ได้นะฮะเพราะลูกมันไม่ได้เตะไม่ได้อะไรอย่างนี้เนี่ยฟาวครับนี่นะครับเหลืองที่2ครับ ธีราทรบุญมาทันโดนเหลืองที่2ครับเป็น1แดงครับ
ไม่ต้องไปบอกกรรมการหรอกครับว่าคนนี้ ต้องใบที่สองแล้วอะไรแต่ว่าก็ต้องโดนต้องระวังแล้วล่ะครับเราโดนใบเหลืองแล้ว
คือบางทีเขาโดนยั่วโดนเตะก่อนนะฮะ โดนยั่วอย่างเงี้ย เนี่ยฮะโดนปักเข้าไปก่อนนะ ก็เอาไปเอาคืนจริงไม่ควรไปเอาคืน
ใช่
ไปเอาคืนเสร็จปุ๊บกรรมการเห็นโดนเหลือง2เลย
โอ้โหแล้วนี้
ลูกนี้ลูกนาทีสุดท้ายครับกวินออกมาช่วยครับ
กวิน
บุกคือตอนนี้
หวังจะประตูคืนแล้วล่ะครับ
บุรีรัมย์เหลือ10ตัวไงฮะ ก็จะเอาประตูคืนให้ได้แต่โอ้โหไม่มีจังหวะ บุรีรัมย์ก็เหนียวอะ ป้องกันประตูดี
ครับแล้วดูจังหวะ
ดูครับดูลูกมีปัญหาครับนี่
ครับ
มาต่อว่าอันนี้นี่เข้ามา
นั่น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 
พอห้ามปุ๊บเนี่ยทันทีเลย
ฮะเมื่อกี้ธีราทรบุญมาทันหรือเปล่าเรื่องอะไร
ไม่รู้กันมองข้างหลังไม่ทันนะแต่ว่า
เดี๋ยวต้องโดนลงโทษย้อนหลังแง่เลย
คือจริงๆถ้าปล่อยเขาอาจจะแค่แบบ ไปคุยกับกรรมการว่า
เบรก ครับ
อย่างนี้ไปชี้หน้าที่อะไรแต่คนห้ามปุ๊บขยับทันทีเลยมันพอคนไปล็อกปุ๊บเนี่ยมันเหมือนก็จะไปต่อยกันน่ะ
นะ เหรอ ครับ
ภาพมันเป็นอย่างนั้นไง
ใช่
นะฮะ
ต้องปล่อยเลยนะฮะหรือไม่ก็ดักขาให้เขากิ้งตีลังกาลงไปก็ได้ฮะ
ต้องปล่อยเขาอาจจะแบบ
เอามาบอลนอกดีกว่า
ครับ
บาซ่านี่โดนลงโทษครับฟีฟ่าเนี่ยเพราะว่าด้วยข้อหานี่แกไปแอบขุนเด็กเอาอายุต่ำกว่า 18พวกเยาวชนไง
แอบ อ๋อ เลี้ยงเด็กไว้ นะฮะ
ไปซื้อ ดึงนักเตะมาซึ่งเขาตั้งกฎว่าไม่ได้
ไม่ได้ห้าม
มันเขาบางทีกำลังขุนกำลังเนี่ยแล้วอาศัยเงินทองไปทำอย่างเงี้ย
แล้วไปซื้อ
นี่วงการแบดมินตันก็มีนะ
มีไหม
สโมสรใหญ่สโมสรหนึ่งไปซื้อเด็กใน
ฮะ
รุ่น12 ปีที่เขาเก่งมาก
อ๋อเขาก็บ่นกันสิ
เขาก็บ่นดิสโมสรเล็กๆเขาก็ซีติ๊กอย่างนี้เขาสร้างมาก่อนแต่คน
พอเขาปั้นมาบางทีเด็กเนี่ยเขาอาจจะมาจุติที่สโมสรนี้
ครับ
แล้วสโมสรใหญ่เห็นปุ๊บเอ้ยมาอยู่สโมสรฉันดีกว่าเด็กก็อยากไป
แล้วเขามีเงินเขาให้เงิน
ผู้ปกครองเขาอยากไปเพราะเขามีอนาคตกว่า
เดี๋ยวนี้ไม่ใช่เดี๋ยวนี้เขามีสปอนเซอร์รายใหญ่อย่างไปช่วยเขาก็มีเงินมาเขาเอาเงินมาให้แล้วก็ให้สวัสดิการ
เออ
มันน่าจะมีระเบียบไม่งั้นสมองไหลแย่นะฮะ
ต้องมีระเบียบ ใช่ใช่ใช่
ก็เห็นใจกันก็โดน2 ปีอะ
เหรอ
ห้ามซื้อขาย นักเตะกันเลยโอ้ย่าเลยบาซ่าตอนนี้ก็กินบุญเก่าก็รีบต่อสัญญาลูก้ามูดิช
โอ้ห้ามซื้อขายเลยเหรอ ต่อหมดเลย
เอ๊ะมันคนละทีมนะลูก้ามูดิชอยู่เรอัลมาดริดอันนี้บาซ่า
เหรอ แล้วก็ ต่อหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเมสซี่
นะ
นะฮะใครต่อใครพร้อมหมดเลย
โอ้ครับผมอ้าว
แต่ว่าพวกนี้เนี่ยเขาเดี๋ยวเขาก็อะไรนะขออุทธรณ์ฎีกาอะไรต่างๆพอได้อยู่
ไม่รู้ดิว่าจะไหวไหม
ฮะ
ส่วนฟุตบอลสเปนิชซูเปอร์คัพเนี่ยเรอัลมาดริดก็เสมอแอตเลติโกมาดริดนะครับ
ครับ
1-1 ที่ซานติอาโกเบอร์นาบิวแล้วนัดหน้าไปเตะกันต่อวันศุกร์นะฮะ
คู่นี้ก็คู่กัดกันมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วเลย นะฮะ
นี่ของราชันชุดขาวเนี่ย ได้ประตูแรกนะครับ ดูครับประตูนี้ดูเหมือนจะ
อาเมสโรดริเกซ
เป็นดาวเตะ ฮาเมสโรดริเกซครับไปเตะได้เปลี่ยนตัวนะครับลงไปแล้วก็ยิงฉลับครับ ดูครับ
ดูครับ เอาสักทีครับเปิบเข้าจนได้ครับ
นี่ครับอ้าวเข้าไปแล้วครับ ยิงฉลับ
แม่คุกคิกคุกคิกอยู่นานครับ
ดาวยิงโคลัมเบียนนะครับชาวโคลัมเบียนซึ่ง
ครับโอ้โหที่แย่งตัวกันหน้าดูมาด้วยราคาตัวแพงลิบลิ่วเลยนะฮะ
แจ้งเกิดในฟุตบอลโลกครับนี่ครับ
โรดริเกซนะ
คาโรอาเชโรติกุนซือ นะนี่พ่อของเขาครับ
แม่เมื่อกี้หน้าตาคุ้นๆเหมือนจะเป็นนาดานเลยนะใช่หรือเปล่าไม่รู้นะ
เอาเลยฮะโอ้นึกว่าพ่อเขา
ว่า
<laughs> ก็สนใจ
ผมก็ว่าเอ๊ะหน้าเหมือนนาดานนะ
เล่นหนึ่งก็ว่าเอ๊ะมันไอ้นี่มันใครวะเอาพ่อเขาไปก่อนแล้วกัน
เลย โอ้พ่อเขาเลยฮะผมก็ดูแล้วแม่มันคุ้นๆเหมือนนาดานเลยนะ
ครับ ปรากฏว่าตีเสมอได้ใน
ครับ
จบกันไปแบบบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่น แม่ทีมแอตเลติโกมาดริดเนี่ยขาดศูนย์หน้า ตัวยิงของเขานะครับ
ครับ
ดิเอโก้ นะฮะ ซึ่งซื้อเชลซีซื้อมาแล้วก็ยิงประตูแรกได้เลย
ครับ คอสตาใช่ไหม
เดียโก้คอสตาดาวยิงทีมชาติของ
ครับ นี่โอ้โหมาตีคืนได้เฉยเลยครับ
สเปนิช นี่แชมป์เก่านะครับ
สูสีครับคู่นี้ก็ไม่ธรรมดาครับทีมนี้ ราชันชุดขาวกับแอตเลติโกมาดริด
ก็ไม่ง่ายนะครับ
ปีนี้แหละ3ทีมนี้แหละครับบาซ่าอีกทีมหนึ่ง
ใช่
วัดดวงกัน
สเปนก็น่าไปเที่ยวนะน่าไปดูบอลนะ
สเปนน่าไปมากครับอาหารการกินเนี่ยก็
ครับ
โอเคอยู่
ดีนะ
นะฮะ
อ่ะส่วนฟุตบอลอังกฤษเนี่ยก็จะมีจ่าฝูงเชลซีเจอกับทีมเลสเตอร์
ครับ โอ้โห
นะฮะ
เลสเตอร์นี่
เป็นแชมป์เดอะแชมเปี้ยนชิพ
นัดแรกก็ประคองตัวเสมอมาได้นะ
ครับ
สนุกเลยโอ้แต่นัดนี้เนี่ยเจอของใหญ่เลยเจอของแข็ง
น่าจะไหวไหมเนี่ยแฮนดิแคป
โอ้โหเหนื่อย
แล้วก็เอเวอร์ตัน
ครับ
เจออาร์เซนอลนะครับ วันอาทิตย์ซันเดอร์แลนด์เจอแมนยูซึ่งได้มาคอสโล
ซื้อมาหมัดหมัดโลโซ
โซ กาเซกโลโซนี่แหละครับแบ็กซ้ายจากอาร์เจนติน
ครับ ครับ
ซึ่งเล่นได้บอลโลกได้ดีมากมายืน
โอ้แต่ว่านัดแรกก็พลาดท่าไง ไปรถหมูคว่ำเธอแพ้เที่ยงนะครับแมนยู
ครับ ก็มาจากสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับลีลาของเขาเนี่ยแจ้งเกิดอายุยังไม่มากนะครับ
ครับ อายุ 24 ปีเอง
ครับผม
นะฮะ
ต่อด้วยวันจันทร์ครับเป็น
ครับ
แมนเชสเตอร์ซิตี้กับลิเวอร์พูลที่เอติฮัดสเตเดียม
วันจันทร์นี่น่าดูมากเลยนะ
ใช่
แมนซิตี้กับลิเวอร์พูลคู่นี้มันเลยรอดูลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลก็จะซื้อคนนู้นซื้อคนนี้มาเยอะเลย
ตีสอง
ไม่รู้จะได้หรือเปล่า
ไม่อยากไหวว่ะ
นะฮะ
ลิเวอร์พูลโดยแต่ดูแมนซีเล่นดีมาก
นะ
ลิเวอร์พูลน่าจะ รอดยาก
แมนซิก็ ยิงเฉือนเอานาที ไม่เคยเท่าไหร่แล้วนะ
ยิงสาริกาดงบุกไปที่เซนต์เจมส์พาร์คยิงไปก่อน 1-0 แล้วก็มาได้ลูกท้ายเกม
ใช่ไหม
นะจาก เซอร์กิโอ อาเกโรกุลเป็น 2-0นะแต่ฟอร์มดี
ครับ แต่พูดถึงความร้อนแรงเชลซีรวดเดียวเลยนะ
แมนซิตี้ก็ฟอร์มดีแต่เชลซีไม่ได้ดู
เชลซีนี่โดนก่อนนะ
นะฮะ ครับ
แล้วก็เก็บ3 เม็ดเลย
ครับผม
นะ
อ่ะเราพักกันสักครู่เดี๋ยวมาเรื่องราวของ Inside Thailand กันครับ
ครับ